เกินไปมาก หลังจากที่น้องลิซ่าขึ้นทำการแสดงที่คอนเสิร์ตเพียโชน 26 มกราคมปารีสที่ผ่านมา และล่าสุดนี้ พี่ๆศิลปินที่ได้มีโมเมนต์กับน้องลิซ่าก็เริ่มทยอยปล่อยออกมาที่เป็นโมเมนต์เบื้องหลัง ซึ่งภาพล่าสุดนี้มีการปรากฏออกมาภาพเดียวแต่ก็ feel ได้จริงไหม จากพี่วาทยากร และก็ยังเป็นผู้อำนวยการของวงออเคสตรานั่นก็คือพี่อาเดรียนเปรูชง และก็มีแฟนของพี่เขาก็คือคุณอิมยองจู ซึ่งคุณอาเดรียนเปรูชงบอกว่าเคป๊อปยึดโลกราชินีลิซ่าในปารีสตามแคปชั่นนั้นนะคะ ดูน่ารักน่าเอ็นดูน้องลิซ่ามากๆ แค่รูปเดียวก็ขึ้นเทรนด์ในเวยป๋อได้จีนกะจะสนใจน้องลิซ่าในทุกๆเรื่องราวเลยใช่ไหมคะเนี่ย ล่าสุดน้องลิซ่าเลิศเวอร์เกินออกงานเดียว แต่ว่าขึ้นเทรนด์เวยป๋ออันดับสูงๆหลายหัวข้อเลย หนึ่งในนั้นน้องลิซ่ามาแรงบนเวยป๋อซึ่งเป็นภาพถ่ายเบื้องหลังงานการกุศล เป็นกาล่าดินเนอร์นั่นแหละ ซึ่งภาพต้นฉบับออกมาจาก IG ของคุณอาเดรียน ภาพถ่ายนี้มาแรงมากๆ อยู่ในอันดับที่ 1 หมวดแนะนำและก็อยู่ในอันดับที่ 3 หมวดความบันเทิง แถมชื่อของน้องลิซ่าก็ถูกค้นหามาแรง หลังจากที่น้องลิซ่ามาอัปเดตอินสตาแกรมล่าสุดของน้องนั่นเอง แฟนคลับทั่วโลกของน้องลิซ่าไม่ได้หลับได้นอน แม่จีนก็เช่นกัน หลังจากที่น้องลิซ่ามาลงรูปภาพ เป็นเฟรมเดียวกันกับแม่เรียนา เป็นชุดดินเนอร์ก่อนที่จะมีคอนเสิร์ตเรียกได้ว่าปังมาก สวยงามสง่าจริงๆ เป็นผู้สาวดีออหัวจรดเท้าเลยนะ ซึ่ง engage นี้ต้องใช้คำว่าฉ่ำมาก และเวยป๋อทางจีนก็แตกไม่แพ้กันค่ะ ล่าสุดนั้นน้องลิซ่าทำเวยป๋อจีนแตกขึ้นเทรนด์วันละ 2-3 แท็ก วันนี้รูปของน้องลิซ่าและก็แม่เรียนาสร้างเรื่องอีกแล้วค่ะ ในเวยป๋อลิซ่าและเรียนามาอยู่ในอันดับที่ 2 ในส่วนของแนะนำด้วยการคลิก 156,000 ครั้งน้องลิซ่าก็ขยันสร้างความ Impact อิ่มใจไปทั่วโลกจริงๆ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ยังมีการถูกพูดถึงเรื่อยๆเลยเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพเบื้องหลังงานดินเนอร์ และก็จะมีสำหรับที่น้องลิซ่ามาโพสในอินสตาแกรมก็เป็นที่ถูกพูดถึงมากๆในจีนค่ะ พี่จีนครับโปรดให้ลูกสาวได้พักบ้างขึ้นเทรนด์มาหลายวันแล้วนะ หลายๆเรื่องเนี่ยยังไม่ลงเลยบ้าบอกินรวบมาหลายวันแล้วนะสำหรับทางฝั่งจีนก็ดี engage ทั่วโลกนั้นฉ่ำอยู่แล้ว นี่ก็ยังต่อเนื่องกันอีกค่ะกับภาพที่ร่วมเฟรมกับแม่เรียนนะก็เป็นที่ถูกพูดถึงมากๆ แฟนคลับนี่ขอบตาดำกันเลยทีเดียวใครนอนดึกก็ได้หวีดก่อนเพราะว่าลูกสาวอยู่ที่ปารีสอยู่ช่วงนี้ก็เลยเก็บเรื่องราวเกี่ยวกับเวยป๋อมาฝากกันค่ะ ติดวันนี้แล้วก็วันก่อนๆก็ยังติดมาเรื่อยๆ อันนี้ไม่รวมเกี่ยวกับที่คลิปไวรัลที่บอกว่าคุณบริจิตมาคงไปจูงมือน้องลิซ่ามายืนอยู่ตรงกลางนะคะเนี่ย อันนี้แค่โมเมนต์เพิ่มเติมเท่านั้น และก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาหวีดกันเนี่ย ตอนแรกก็ปล่อยออกมาแค่ภาพเดียวเท่านั้น จากวัทยากรวงออเคสตราหลังจากน้องลิซ่ามาปล่อยเองอีก โอ้ยก็ปังไปเลยสิคะ ปังต่อเนื่องไปเลยจ้า ขอบคุณค่ะพ่อจีนแม่จีนที่รักน้องลิซ่า และก็รวมถึงพี่แอนตี้ทั้งหลายที่เขาเรียกกันว่าแก๊งกบอาจจะทนไม่ไหวที่ได้เห็นน้องลิซ่าของเรานั้นปังแค่นี้ก็คงจะอกแตกตายกันแล้วล่ะค่ะ สร้างเรื่องมา 3 วันติดแล้ว
Out of my head, under my bed. Think you're something out of my.